สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มา cast เกม Totally Accurate Battle Simulator เช่นเคยผมนะ part นี้ต้องขออภัยอาจจะลงช้าไปหน่อยเพราะตูเพิ่งตื่นตอนหกโมงเย็นกว่านี่ก็ยังสลึมสลืออยู่แต่เรามาเล่นกันต่อผมนะ God damn it ครั้งที่แล้วอยู่ใน อันไหนอ้าวจะว่าไปมันยังเหลือเยอะเนี่ย ผมผ่าน Thor Battle ไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือมันไม่ได้ save ไว้วะ ตายห่าแล้ว part ที่แล้วผมไปถึงด่าน The End ด่านสุดท้ายแล้วแต่รู้สึกมันจะไม่ save ไว้เว้นกรรม <laughs> เล่นใหม่เหรออ้าวบักฮานมึง อ้าวไม่เป็นไรมา เล่นใหม่ก็ได้ก็หลังจาก part ที่แล้วผมก็ไปดูทุกท่านคอมเมนต์มาเหมือนกันนะผมนะว่าควรจะทำยังไงอะไรบ้างก็บางคนก็บอกว่า Dead Eye นี่แรงสามารถยิงรถถังแตกได้ด้วยผมก็โอ้งั้นเลยเหรอแล้วก็มีบาลิสต้าที่ผมไม่ค่อยใช้ก็มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงดังนั้นวันนี้ผมจะมาเน้นใช้ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้บ้างก็แล้วกัน <laughs> บาลิสต้าจริงเป็นตัวยิงไกลที่ damage สูงที่สุดแล้วมั้งไม่เคยได้ใช้เลย <laughs> นะ โอเคถ้างั้นก็ดาคิง ดาคิงสองตัวยืนแทงแล้วก็เล่นบาลิสต้ายิงให้โดนทอไหมถ้าบาลิสต้าโดนทอคือผมว่าก็จบแล้วอะ <laughs> นะ แล้วก็อ่าคิงอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีตัว Musketeer ยิงอยู่ด้านนี้ด้วยโอเคแล้วก็ เพนตาโอเคก็ฮึบปึ๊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 บโอเคเล็ง ยิง บูม ปัญหาคืออ่ะโอ้ ปัญหาคือจะยิงให้แม่นเนี่ยได้ป่ะเฮ้ยผมว่าเล่นแบบ เอฟ พี เอส ยิงไม่ค่อยจะแม่นผมขอเริ่มใหม่ที เปิดมาผมต้องยิงให้โดนเลยอะถ้ายิงไม่โดนจะเสียเปรียบมาก เอางี้นะครับ เออแบบนี้จะน่าจะสังเกตได้ง่ายกว่าอ่า อู้โดนป่ะ ไม่แน่ใจนะโดนทอไหมทอยังอยู่ทอยังอยู่ เราต้องเล่นไม่ได้ฮึบ บอย บูมโดนเฮ้ยมันก็โดนหลบอ่ะ ที่ผมไม่ค่อยเล่นบาริสต้าเพราะมันเล็งยิงยากเนี่ยท่าน อาจจะต้องให้คอมเล่นเป็นบาริสต้ามั้งถ้าผมเล็งเองแล้วมันยิงไม่ค่อยจะโดน God damn it เนี่ย อาจจะต้องให้คอมเป็นคน เล่นลองให้คอมเป็นคนยิงบาริสต้าดู เออมันแม่นกว่าผมเยอะ อืมแต่มันยิงตรงตัวที่เราไม่ต้องการเนี่ยดิ เพราะเงี้ยผมเลยไม่ค่อยใช้บาริสต้าเพราะว่า มันกำหนดยากแล้วผมเล็งยิงไม่ค่อยโดนคือถ้าผมยิงโดนเองโอ้นี่ไงเห็นไหมเออเนี่ยพอมันยิงโดนทอก็ได้แล้ว ทีนี้ทำไงผมจะเล่นเป็นหนึ่งในโอ้โห จัดการทอได้แต่ก็ตายอยู่ดี เอางี้เราใช้แผนเดิมที่เราสำเร็จเลยดีกว่า <laughs> ผมแค่อยากจะลองตัวใหม่ผมนะว่าเป็นยังไงเนี่ยสาเหตุที่ผมไม่ค่อยใช้บาริสต้าเพราะว่ามันไม่ค่อยจะยิงตัวที่ผมต้องการและถึงผมเล่นเองตูก็ยิงไม่ค่อยจะแม่น <laughs> มัน control ยากมันเล็งนาน เออมันกว่าจะชาร์จกว่าจะยิงมันใช้เวลานานมากครับผมนะก็จริงอยู่นะคือถ้าเป็นพวกรถถังอาจจะใช้ยิงได้อยู่เพราะว่าเป้ามันใหญ่ มันอาจจะเล็งได้ไม่ยากแต่ถ้าเกิดเป็นพวกตัวธรรมดาผมไม่ค่อยอยากใช้บาริสต้าเลยเพราะมันหวังผลยาก ตัวไม่แม่นเองแหละเอางี้ดีกว่า <laughs> บ่นไปบ่นมาสุดท้ายตัวก็ไม่แม่นเองเข้าใจ โอเคไหม เพนเตอร์ ชิป เล่นเป็นเดดายเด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 อะไรไหนเดดายอยู่ไหนไอ้ไม่ใช่ไม่เดดอายพลนี่พลปืนรัวบูม เผยยิงโดนหลังคิงเข้าไหมเนี่ย ยิงหัวทอผมเนี่ย <laughs> บูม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 แน่ไอ้นี่อืม อืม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 มันกันได้หมดเลยวะ what the fuck นี่ถอยมาก่อน อะไรไม่โดนอืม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 โอเคได้ละ ทีนี้เราจะจัดการตัวที่เหลือใช่ไหม เพราะว่าคาร์บอยนี่มันรัวดีสุดแล้ว และความสามารถที่กระโดดถอยหลังได้จังหวะหนึ่งนี่ก็ช่วยได้เยอะผมนะในการแอบยิง ถ้าจะเป็นตัวควบคุมอะไรนี้ผมว่าคาวบอยเป็นหนึ่งในตัว ต้นๆที่ควบคุมแล้วเก่งมากผมเนี่ย สุดยอดมาก โอเคต่อไปก็อันนี้ครับผมนะ ผมจะใช้ Dead Eye จัดการรถถังก็กันหลายท่านบอกว่ายิงทีเดียวตาย มันจะโกงงั้นเลยเหรอ Dead Eye ธรรมดาเนี่ยนะ <laughs> แต่ก็โอเค ถ้างั้นเราจะเตรียม Dead Eye Ready อยู่ในป่า เน้น The King ยืนเราไปหลบอยู่ในป่าให้พวกศัตรูตัวใหญ่มันติดซอกติดอะไรไป แล้วผมจะใช้ Dead Eye เอ้ย Dead Eye มันเหาะขึ้นไปทำไมวะเนี่ย <laughs> ผมจะใช้ Dead Eye ลอบยิงลอบยิงตัว โกงโกงเทียตัวไม่ว่าจะเป็นทอหรือว่าจะเป็น ตัวรถถังก็ตามที ช่วยไป เดี๋ยวใช้อีกตัวหนึ่งด้วยเลยไหม Pirate Queen ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเอามาตัวหนึ่งแล้วกันอืม Pirate Queen Pirate Queen บูมโอเค เน้นตัวตีใกล้ถึกๆเข้าไว้ครับผมนะแต่เน้นตัวคนธรรมดาเพื่อความคล่องตัวตัวฮิลได้ไหมตัวฮิลได้ไหมอืมโอเค go ฮึบ เดดาย เดดายอยู่ไหนเดดายอยู่ไหนเจอแล้วเดดายโอเค หารถถังแล้วยิงก่อนเลย มันมาได้ป่ะมันติดลมเลยป่ะรถถังถ้าติดลมก็โอเค ที่เราต้องเล็งก่อนเลยคือ เดคูล่าปล่อยไป รถถังแล้วก็ทอ เรายิงใส่นี่ได้ป่ะวะ ดาวินชีแทงเราจะสามารถยิงทะลุเข้าไปโดนได้ปะ น่าจะได้อยู่นะ อืม มันยิงโดนตัวคนด้านไหนโอ้ยมันเริ่มยิงออกมา
Hayaba.
อืมยิงดาวินชีแทงดาวินชีแทงรู้สึกจะไม่ได้นะ มันยังอยู่เลยเนี่ย อืมเฮ้ย ตายแล้วผมยังหารถถังไม่เจอเลยผมเอา รถถังหาไม่เจอไม่รู้ไปไหนตายกันก่อน เวรกรรม โหเมื่อกี้ไม่เห็นรถถังมาอยู่ตรงไหนวะ อ่าเดดไอเดดไอมาอยู่อยู่อยู่ข้างบนมันก็มันคือมันยิงแล้วมันกลิ้งไม่ใช่เหรอ
Hayaba.
ใช่ไหมยิงแล้วมันจะกลิ้งไปอยู่ข้างบนไม่ได้ปะ ปูม ต้องลองดูโอ้นี่ไงรถถังมาแล้วโอเคยิงรถถัง
Boom.
เฮ้ยโลโล แดคูล่ามากัดกูเนาะเวรกรรม เกลียดที่แดคูล่าแม่งจะมาก่อน <laughs> งั้นเราต้องเดินหลบไปก่อนเนี่ยเออเฮลเฮลเฮลโอ้ยเดดไออยู่ข้างหน้าไม่ได้ต้องเอาเดดไอกลับไปข้างหลังโอเค fuck ไอ้อันนี้ค่อนข้างยากผมเนี่ย และยิ่งผมเพิ่งตื่นมามึนๆด้วยโอ้อยู่เหาะขึ้นมาทำไมอีกเนี่ย ยิงรถถัง โอ้ติดต้นไม้ เออมันก็ยิงนิ่งๆอยู่โอเค ลองดู บัตโทไว้ติดต้นไม้ fuck sake โอ้ยด่ะมึงห่อขึ้นไปทำไมเนี่ยก็นี่มันอยู่ข้างล่าง <laughs> เออเอาอยู่นี่อ่ะโอเค แล้วยิงรถถังจากที่ไกล ถึงป่ะ ไม่ถึงเหรอ ตรงนั้นได้ไหม โดนยังรถถัง ตายยังแตกยัง ยังมันยังยิงดู โอเค อืม นี่ยิงโดนเพื่อนเนี่ย ไม่เห็นตายเลยทุกท่านบอกว่ายิงทีเดียวตายผมว่ามันก็ยังอยู่ดีเนี่ย เนี่ยไม่เห็นแตกเลย หรือมันต้องใช้หลายตัว เออเนี่ยยิงนิ่งอยู่เลยเนี่ย ยิงยิงยิงคนขับดีกว่าทั้งนั้น อืม เนี่ย มันก็ยังอยู่ของมันเนี่ย ยิงดิโนฟักไม่เห็นได้เลยหรือผมทำไม่เป็นผมน่าจะทำไม่เป็นเองโอเคงั้นช่างมันก่อน ผมไปใช้บาริสต้าแล้วเพราะว่ารถถังมันใหญ่ นะตอนนี้น่าจะง่ายกว่าโอเคครับ บาริสต้าเซต ยี่ ยิงไปไหนวะเนี่ยกูเล็งไปทางหนึ่งแม่งไปอีกทางหนึ่ง ก็แคร์เม็ด ต้องเล็ง เอฟ พี เอส ใช่ไหมอ่ะอ่ะตรงเนี้ยอืมยิงให้โดนดาวชี่แทง โดนบอกว่าเมื่อกี้ไม่รู้ มันเล็งยากเหลือเกินเนี่ยไม่ค่อยอยากจะใช้มันเล็งยากอย่างนี้แหละโอเคบาริสต้ายิงเข้าไปที่ดาวชี่แทง บูม โดนไหมวะ <laughs> บอกไม่ได้ เอ่อโอเค บูมต้องเล็งสูงหน่อยอืม โดนเปล่าวะ <laughs> แม่งบอกได้ยากชิบเป่ง โหยแต่ว่าดาวชีแทงนี่กวาดหมดเลยมั้งเนี่ยอืม โดนป่ะ ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึงเห็นเลยโอเค ศัตรูใกล้ตายหมดแล้วนะอ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าศัตรูนี่ใกล้ตายหมดแล้วโอเคเล็ง ยี่ โดนป่ะกูไม่รู้มันโดนไหมเนี่ย <laughs> โอเคศัตรูเริ่มออกมาแล้ว เอางี้ดีกว่าเราเล็งอย่างนี้อย่างเดียว น่าจะแม่น โดนไหมโดนอยู่นะ ไม่รู้โดนป่ะ มันติดแล้วผมจะชนะแล้วเนี่ยอ้าวชนะแบบงงโอเค <laughs> เล็ง ยี่โดนใช่ไหมโดนป่ะวะกูมองไม่เห็นพยาบาลดา ดาโอ้ยเฮ้ย เนี่ยมันยิงลำบากอะด้านนี้ผมทำไงผมก็ ปืนใหญ่บ้างไหมเอาปืนใหญ่มาเล่นมั่ง <laughs> มันยิงลำบากลำบากเลยไม่ค่อยจะใช้แคนนอนเนียมา วางอ้อตังไม่พอ อ่าฮิวออกไป มาแคนนอนเนียมั่ง ยี่ โอเค อันนี้อันนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายแต่ damage จะแรงเหรอ ผมมันยิงผมเล็งบอกว่าเล็งง่ายปุ๊บแม่งยิงไปนู่นโอ้นี่ไงเห็นเป้าไหม เป้ามันแปลกๆเว้ยเป้าเล็งมันอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเราดูตรงปุ่มเมาส์พอใช่ไหมโอเคยิงเข้าไป บางทีมันก็ยิงไปที่จุดที่เราไม่ได้เล็งโอเคแล้วถังแตกไปแล้วตุ้ม ถึงป่ะเฮ้ยได้อยู่ โดนนะผมนะแต่ว่าไม่สะทกสะท้านหรือสะเทือนอะไรเลย ยิงเข้าไปอีก แล้วมันก็การเคลื่อนไหวเร็วด้วยนะปืนใหญ่เนี่ย เป็นอะไรที่คล่องเป็นเครื่องยิงที่ค่อนข้างจะคล่องดี ยิงรถมั่งไหมนะมึงยิงไปไหนนะโอ้ยกู อย่างนี้น่าจะง่ายกว่าป่ะอืม โดนมั่งไหมเนี่ย <laughs> เข้าไปใกล้นิดนึงประมาณนี้โอเคเคยไปไหนเฮ้ยไอ้ข้างๆกูมันยังไงเนี่ยตายยังเนี่ยตายแล้วมั้ง ยิงเข้าไป โอเคระเบิด ต่อไป ยิงเข้าไป โดน มันจะมาตัวข้างหน้าจะมาตบมันก่อนตัวธงใช่ไหมอืมตายเย่ ยิงเข้าไปโอ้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  หัวแตกเลยเฮ้ย มันเล่นยากอะตัวยิงไกลไม่รู้จะเล่นยังไง quick draw ไม่จบไป เออมา ผมรู้แล้วสุดท้ายแล้วเล่น quick draw เหมือนเดิมเลย <laughs> นะ quick draw เดี๋ยวแล้วเดินอ้อมไปยิงพวกตัวสำคัญ แต่ต้องไม่ให้มันสวนได้ นั่นไง สู้ๆทุกคน ไม่ได้เห็นเลยว่าโจรสลัดหญิงนี่เขาทำอะไรได้บ้าง บูมเย่ แล้วก็ยิงทุกคนที่เข้ามาถึงเรา โอเค แต่ต้องแอบให้ดีต้องห้ามโดนสวน ยิงเข้าไปในดาวินชีแทงเข้าปะ ไม่แน่ใจ อืมเย่ ฮึบหลบนี่หลบกระสุนได้ด้วยยามยา ใครแอบยิงเราเราหลบได้ผมเนี่ยแต่เรายิงมันถึงปะ โอ้โอ้โอ้ไอที่เด้งไปเด้งมาไม่ใช่ไรผมนะ auto หลบได้ สวยสวยสวย อุ้ยดูก็เด้งกลับมา พลิ้วพลิ้วอืม ไม่ระเบิดให้ดาวชีแทงนี่มันกันกระสุนได้ดีอืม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 แน่ เฮ้ยจะว่าไปนักเวทยิงแม่งอืม ขึ้นมาแล้วขึ้นมานักเวทจะขึ้นมา ยิงไปไหนวะเนี่ยบางทีมันก็ยิงไปแปลก ตายหมดยัง สถานการณ์เงียบๆ แต่เราจะไม่วางใจ ยิงมันตรงนี้เลย โดนเปล่าวะเนี่ย ต้องยิงหางผมเนี่ย โอ้ชนะแล้วครับผมนะผมบอกแล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องพึ่งคาวบอยเดียวผมนะพยายามจะเล่นตัวอื่นไม่ขึ้น สุดท้ายก็ต้องพึ่งคาวบอยอย่างเดียว โอเคครับผมนะงั้นต่อไปเราก็จะได้เริ่มใช้แต่ Legacy แล้วผมนะหลังจากที่ใช้เผ่าอื่นจัดการกับ Legacy มาตลอดทางนั้นผมก็ขอตัด part แต่เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะผมนะนี่เป็น part สุดท้ายที่เราจะใช้ทุกอย่างลุม Legacy ต่อไปจะเล่น Legacy แล้ววันนี้ขอตัด part ไปเท่านี้เพราะเพิ่งตื่นนะยังงงเงียเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาลุยด่านนี้แบบ Energy เต็มอะไรแบบนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมและผลงานของใครดูเล่น part ต่อไปไว้กิมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye and good night พิวเอาจริงๆแต่ละตัวยิงมันอาจจะมีวิธีการเล่นของมันถ้าเกิดใครมีเทคนิคการควบคุมตัวยิงที่ผมไม่รู้ก็บอกผมก็แล้วกันนะ บอกทีตัวเล่นไม่เป็น <laughs> นะโอเคไว้เจอกัน